สวัสดีค่ะ จะมาสอนวิธีการ ใช้แอป kinemaster นะคะ เดี๋ยวขั้นตอนแรกเราก็มาที่แอป kinemaster ก่อนนะคะ kinemaster นี่คือเราดาวน์โหลดมาก่อนนะคะ แล้วเราก็มากดตรง kinemaster เลยนะคะ แล้วก็ไปที่แอป kinemaster ตรงนี้นะคะ อันนี้คือจะมีโฆษณาขึ้นแล้วก็กดปิด อันนี้ค่ะตรงบวกตรงนี้ใหญ่ๆตรงด้านซ้ายนี่นะคะ เราก็กดเข้าไปเลยค่ะ พอกดเข้าไปก็จะมีขนาดของวิดีโอว่าเราจะเอาขนาดไหนนะคะ Wilaiguyจะทำลงใน YouTube Wilaiguyก็จะเลือกเป็น 16.9 นะคะ เป็นแนวนอนนะคะ ถ้าเป็นแนวตั้งเราก็ใช้เป็น 9.16 9 16 นะคะ แต่ Wilaiguyจะใช้ 16:9 นะคะ เดี๋ยวมาเลือกเอา อันนี้แล้วกันค่ะ เลือกเอาวิดีโอ เอาวิดีโออันนี้นะคะ พอเราเลือกเสร็จเราก็กดตรงด้านขวาถูกตรงนี้นะคะ นี่ พอได้มาแล้วเราก็ เดี๋ยว Wilaiguyจะสอนวิธีตัดก่อนนะคะดาวน์โหลดก็เมื่อกี้นะคะ
นี่นะคะ ก็เอามาใส่หม้อนึ่งแล้วนะคะ ปิดฝา
อันนี้คือตัดต่อใช่ไหมคะ เราจะตัดต่อนี่คือเห็นเส้นตรงนี้ไหมคะ ตรงรูปเส้นตรงเวลาจะมีเวลาตรงวิดีโอของเราเนี่ยค่ะ เราก็กดเข้าไปตรงเส้นนี้ค่ะ แล้วจะเห็นกรรไกรใช่ไหมคะ กรรไกรอยู่ด้านขวา แล้วก็กดไปที่กรรไกรค่ะ แล้วเราก็จะแยกก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะมาตัด เราก็ต้องแยกก่อนนะคะ แยกก่อนแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ จะตัดตรงไหนออก เราก็ สมมุติว่าเราจะตัดตรงนี้ Wilaiguyจะตัดเอาตรงนี้ออกนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้คืออันแรกคือแยกออกแล้วใช่ไหมคะ อันนี้คือ Wilaiguyจะตัดอีก จะตัดตรงไหนเราก็ไปแยกไป เดี๋ยว กดตรงเส้นอีกนะคะ แล้วก็ไปที่กรรไกร ถ้าเราต้องการที่จะไป ด้านซ้าย เห็นไหมคะเพื่อนๆ กดกรรไกร แล้วก็กดด้านซ้าย ถ้าเราจะลบออกด้านซ้าย เราก็กดด้านซ้าย เห็นไหมคะ นี่ออกไปแล้วด้านซ้าย ถ้าสมมุติว่าเราต้องการด้านขวา แล้วก็กดไป แล้วก็กดด้านขวา แต่ครั้งแรกเราต้องแยกให้เป็นบวกอย่างนี้ก่อนนะคะ ให้แยกให้เป็นบวกแบบนี้ก่อนค่ะ เนี่ย อันนี้ก็เหมือนกัน อย่างเช่นตรงนี้ มีบวกแล้วใช่ไหมคะ Wilaiguyต้องการจะตัดด้านซ้าย Wilaiguyก็กดไปที่กรรไกรแล้วก็กดด้านซ้ายก็จะออกมา ถ้าจะกดทุกครั้งที่เราจะตัดเราต้องมาแยกก่อนนะคะ แยกเพื่อจะให้เป็นบวกแบบนี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ
อ๋อถ้าขอโทษเราไม่มาเลยเหรอขอโทษเราเลิกคบเลยเหรอ โอ้งั้นก็ไม่ต้อง